ครับนมัสการครับพระอาจารย์ มื้อนี้อยากจะสอบถามทางพระอาจารย์นะครับว่าประวัติ เป็นไปเป็นมาของภูยอดทรัพย์วัดถ้ำไฮเฮานี่ช่วงพระอาจารย์มาอยู่ใหม่ๆ แล้วก็ก่อนที่เฮาสิได้พัฒนาแต่ละจุดนี่ที่ไปที่มาจั่งใดครับพระอาจารย์
ตอนที่มาอยู่ใหม่ๆเนาะมาอยู่นี่ ที่อาตมามาอยู่ใหม่ๆตอนมาอยู่ใหม่กันสถานที่ตรงนี้บ่ทันมีอิหยังก็ยังเป็นป่ายังเป็นความสงบ ร่มรื่นอยู่
ครับ
ของป่าไม้ ก็ได้มาอาศัยอยู่นี่บำเพ็ญอยู่นี่ก็ประมาณ 3-4 ปีอยู่
อืม
ก่อนจะได้ก่อสร้างก่อหยังขึ้นมาจังซี่นะ
ครับ
มาอาศัยบำเพ็ญอยู่นี่ล่ะ มาเดินจงกรมแน่มาสวดมนต์แผ่เมตตาเดินจงกรมแผ่เมตตานั่งสมาธิอยู่ในบริเวณตรงนี้ล่ะ
ครับ
เป็นเวลาก็ 4-5 ปีอยู่ ที่ก่อนจะเริ่มมีการก่อสร้างหยังเกิดขึ้น
ครับ
นั่นล่ะ
พระอาจารย์ปฏิบัติก็คืออยู่ตามพื้นที่ใน ตามโขดหินตาม ถ้ำตามหยังซี้ล่ะครับ
แม่นอาศัย เหงือผา อาศัยเหงือผาอยู่ บังแดด บังลมบังฝน
อ๋อครับ
มาอยู่ใหม่ๆไฟก็บ่มี น้ำกินก็บ่มีไฟก็บ่มีก็ต้องอาศัยอยู่ธรรมศาสตร์ปรับ
อ๋อครับ
ครับ
ให้เข้ากับธรรมศาสตร์ตรงนี้
แล้วพระอาจารย์ได้บิณฑบาตไปจั่งใดแหน่บ่ครับมีชาวบ้านอยู่แถวนี้แหน่บ่ครับ
บิณฑบา ตเฮาก็จากนี้ไปก็ประมาณ2 กิโล เฮาก็ไปบิณฑบาตในบ้านเพิ่นไปกลับ
อ๋อ
2 กิโล
ก่อนที่พระอาจารย์จะมาจำพรรษาอยู่วัดถ้ำไฮเฮานี่พระอาจารย์อยู่ไสครับผม
ตามหลักนิพาบวชอยู่แต่ก่อนมันสิเป็นจังหวัดหนองคายเนาะ
ครับ
อำเภอบ้านแพง บึงโขงหลง
อ๋ออยู่บึงโขงหลง
อำเภอบ้านแพงบึงโขงหลงแต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็เป็นบึงกาฬแล้ว
ครับ
ครับ
พระบวชอยู่นั่นล่ะอยู่นำครูบาอาจารย์ วัดถ้ำคิ้ว อำเภอบ้านแพง
ครับ
ครับ
ตอนนี้ก็เป็นบึงกาฬแล้วล่ะ
พระอาจารย์ มาพ้อหม้องนี้ได้จั่งใดครับ
มาพ่อนี่ก็เกิดจากนิมิต
ฝัน
แม่น จะเป็นฝันก็ได้หรือว่าสิเป็นการทำสมาธิไปแล้วก็เกิดเป็นภาพ เกิดขึ้นมา
เป็นภาพแนวใดครับ
ที่พาเห็นในนิมิตนั่นก็สิที่เห็นอยู่ในนิมิตก็สิเป็นภาพก้อนหิน ตั้งเรียงรายกันมีแต่ก้อนใหญ่ๆ
ครับ
แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าตอนนั้นจักอยู่ไสตอนนั้น แต่ว่าเห็นว่าเป็นก้อนใหญ่ตั้ง
อืม
อยู่นำกลางป่ากลางดงกลางเขาเนี่ยมีแต่หินอย่างเดียวแต่ว่าสิแม่นภูก็บ่แม่นสิเป็นลูกภูใหญ่ๆก็บ่แม่นแต่ว่าก็เห็นว่าเป็นก้อนตั้งอยู่
อืม
ครับ
ครับ
เป็นลูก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  ในนั้นก็เลยย่างเลาะไปเลาะไปทั้งพุ่นละ ก็เลยไปเห็นหนองน้ำ
ครับ
ก็เลยจำได้ในนิมิตนั้น
อืม
นั่นล่ะ
อ๋อ
อ๋อเพราะว่าอยู่ในฝันน่ะก็มีก้อนหินใหญ่แล้วก็มีหนองน้ำ
มีหนองน้ำ นะก็เลยจำได้ที่นี่ก็เลยได้
ครับ
ออกธุดงค์มา ก็เลยได้ลองตามหาเบิง
ธุดงค์มาแต่บึงโขงหลง
แม่น
โอ้โฮ
ก็ลองตามหาเบิงเฮาก็บ่ฮู้ว่าอยู่หม้องใดเ
โอ้โฮ
ครับ
ฮาก็มาตามที่พระธุดงค์ที่มันก็
ครับ
ย่างไปบิณฑบาตไปย่างไปบำเพ็ญไปจนมาถึงบริเวณนี้ล่ะ
ครับ
ครับ
มันก็เลยมา เข้าสัญญาเก่าที่มันก็จำได้มันทวนขึ้นมาว่ามันเคยเห็นอยู่ไสก็เลยทวนกลับไปว่าอ๋อเฮาเคยเห็นแต่พูนแต่
อืม
3-4 เดือนก่อนพุ่น
ครับ
สถานที่ตรงนี้ล่ะ ก็เลยลองย่างเลาะเบิงมันก็เป็นหินเป็นก้อนเป็นก้อนไปก้อนมันตามนิมิตตามความฝันเลย
อืม
ที่นี่มีอีกหนึ่งบ่ทันแน่ใจว่าหนองน้ำ
อืม ครับ
บ่ได้เห็นหนองน้ำก็เลยลองย่างเลาะไปเลาะมาเลาะไปเลาะมาก็เลยไปพ้อหนองน้ำนั่นก็เลยสรุปว่าแน่นอนตรงกับ
อ๋อ หม้องนี้ล่ะ
แม่นตรงกับนิมิตเจ้าของเลย
พระอาจารย์มาแต่ปีใดครับ
พามาฮอด ปีพ.ศ. 2555
ปี2555
แม่นละมาอยู่นี่
ผมได้ยินชาวบ้านเพิ่นเว้าสู่ฟังว่าช่วงพระอาจารย์มาอยู่ใหม่ๆนี่ แทบจะบ่เห็นพระอาจารย์เลยพระอาจารย์อยู่จั่งใดครับช่วง2-3ปีแรก
อ๋อตอนอยู่ใหม่ๆนี่พระจะ ทุ่มเทให้กับการปฏิบัติ ก็สิบ่ต้อนรับโยมก็สิบ่เว้ากับโยมเลย แม้แต่ไปบิณฑบาตก็บ่เว้าบ่ให้พรบ่ให้หยังเลย
อ๋อ ครับ
อืมครับ
มีผมได้ยินข่าว จากพี่น้องเว้าว่าพระอาจารย์อยู่วัดถ้ำไฮนี่หายตัวได้ ก็คือจะเห็นแต่ยามมาบิณฑบาต
อ๋อ ครับ
สงสัยสิเป็นพระบังบด
อ๋อ
อันนี้ประวัติผมก็เลยอยากถามพระอาจารย์ว่าเป็นหยังเขาคือมองว่าพระอาจารย์หายตัวได้
หายตัวได้นี่ความหมายแท้ๆจริงก็คือหมายความว่าเฮาหลีกเล่น บ่ให้คนเห็นเฮาเสี่ยงคนจังซี่นะ
อ๋อ ครับ
เฮาเสี่ยงผู้ใดมาปุ๊บเฮาก็ฟ้าวบ่ให้คนเห็นก่อนเฮาเห็นเพิ่นเพิ่นบ่เห็นเฮา
ครับ
อ๋อครับ
เฮาก็ต้อง หลีกเลี่ยงเพิ่นบ่ให้เพิ่นเห็นเฮาจังซี่นะ
เพราะว่าชาวบ้านเขามาเก็บเห็ดแนมเห็นพระอาจารย์อยู่ข้างหน้าแต่ว่าอั่นละตาไปนี่พระอาจารย์หายแล้ว
เพื่อ แวบๆหายอ๋อครับ
แสดงว่าที่ชาวบ้านว่าพระอาจารย์หายตัวได้นี่เพราะว่าพระอาจารย์จะหลบหลีก
นั่นล่ะ ลบหลีก
บ่อยากคุยกับผู้ใด
แม่น คือไหวพริบของเฮาเอง
อืม
อืม
เพื่ออาจารย์จะได้เอาเวลาไปปฏิบัติจั่งซี้เหรอครับอ๋อ
ถูก คือคันเฮาเจอโยมจังซี่โยมเขาสิถามเรื่องอันดับหนึ่งก็คือเรื่องเลข หั้นนะที่นี่ก็พาบ่ได้มีจุดตรงนั้น
<chuckles> ครับ ครับผม
ครับ
เฮาก็หลีกเลี่ยงเอา
ครับ
ครับ
โดยที่บ่ให้โยมมาเว้ากับเฮาเลย
ครับ
บ่เปิดโอกาสให้โยมมาเว้านะ
อืม เพราะว่าถ้าโยมมาเว้านี่คือขออย่างเดียว
ครับ
นั่นล่ะ มันก็สิเป็นเหตุต่อกัน
อืม
ครับ
ครับ
ก็เลยเฮาก็เลยปิดเหตุตรงนั้นไว้
ครับ
ก็เลยได้อยู่ตามลำพังมาตลอด
อืม ครับแล้ว
ช่วงที่ท่านพระอาจารย์ปฏิบัตินี่พระอาจารย์อยู่ตามซอกหินตามถ้ำตามหยังจั่งซี้มาแม่นบ่ครับหลายปีเลย
แม่น แม่น
พอจะเล่าบรรยากาศ ได้บ่ครับว่าเรา ในฐานะผู้ปฏิบัติเนี่ย
บรรยากาศอยู่สถานที่ตรงนี้
ครับ
คันผู้บ่กล้าเสียสละจริงๆมันก็สิอยู่บ่ได้
ครับ
อื
ต้องบรรยากาศที่เฮาอยู่น้ำป่าน้ำเขานี่มันต้องแลกด้วยชีวิตเลย
ม
คือตายก็ตายก็คือตาย
อ๋อ
มันมีสัตว์ป่ามีหยังซี้บ่ครับ
สัตว์ป่านี่ก็ส่วนมากก็สิเห็นแต่งูหั่นล่ะสิมีแต่งูเห่าจังซี่นะงูจงอางอะนะที่เคยเห็นเขาอยู่สถานที่ตรงนี้เด้
อ๋อ อ๋อ ครับ
เคยเห็นอยู่ครั้งนึงอยู่
ครับ
แต่ว่าก็บอกเขาไปแล้วล่ะ ก็พาก็เห็นอยู่มุมตรงข้างหนองน้ำนั่นล่ะ ก็พากันย่างไปเขากำลังสู้คออยู่ก็เลยบอกเขาว่าให้เขาหลบไปไกลๆซะ
อ๋อ ครับ
บ่ต้องออกมาดอกเดี๋ยวคนที่เขามาล่าสัตว์นะเขาสิมาทำลายเอา
ครับ
ก็เลยให้เจ้าเขาไปหลบมังลึกๆมังใดที่เจ้าอยู่ปลอดภัยแล้วก็เจ้าอย่าออกมาอีกตั้งแต่เมื่อนั้นก็บ่ออกมาเลย
อ๋อ
อืม
งูจงอางใหญ่
ครับ คือมันอยู่ในป่าในเขาแบบเนี้ย หนึ่งล่ะเรื่องความปลอดภัย เรื่องสัตว์ เรื่องสิ่งร้าย
ถูก
แล้วก็เรื่องอาหารการกิน เรื่องยารักษาโรคจั่งซี้ พระอาจารย์เฮ็ดจั่งใดครับ มีผู้ใดมาดูแลบ่ครับ
ก็เรื่องนี้ก็เฮาดูแลตัวเองเพราะว่าเฮาบ่ได้พบกับผู้ใดบ่ได้
โอ้โฮ
ติดต่อกับผู้ใดเฮาก็ต้องดูแลของเฮาเองบ่ว่าสิเป็นเจ็บไข้ได้ป่วยบ่ว่าสิเป็นหยังสิเฮาก็พึ่งตัวเองให้มากๆจังซี่นะ
ครับ แล้วถ้าถามในฐานะของฆราวาสธรรมดาครับ ถ้าเราป่วยขึ้นมาเราเฮ็ดจั่งใดครับ
ป่วยขึ้นมาเฮาก็เอาหลักคำสั่งสอนของพุทธองค์
ครับ
มาเป็น ดำเนิน ก็คือหมายว่า เฮามีความศรัทธาหรือว่าอย่างเช่นพระพุทธองค์ตรัสว่าถ้าพวกเธอไปอยู่ไหนถ้าพวกเธออยู่ด้วยศีลด้วยธรรมพวกเธอจะแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง เฮาก็เอาหลักธรรมนั้นมาว่า เฮามาอยู่นี่เฮามาแสวงหาธรรมะเฮาบ่ได้มาเบียดเบียนผู้ใด
ครับ
เฮาก็เชื่อมั่นในคำสั่งสอนของเพิ่นว่าเฮาปฏิบัติธรรมเพื่อความหลุดพ้น
ครับ
เฮาบ่ได้เป็นศัตรูกับผู้ใดเจ็บก็เจ็บป่วยก็ป่วยแต่ว่าเฮาได้ทำหน้าที่ของเฮา เฮาก็เอาหลักคำสั่งสอนของพระพุทธองค์มาดำเนินเอา
มีสักมื้อหนึ่งบ่ครับที่เราป่วยมันแบบป่วยเป็นในฐานะเป็นมนุษย์น่ะครับ ที่ป่วยจริงๆจังๆเลยอะครับ
ป่วยก็มีอยู่แต่ว่าก็บ่ถึงกับว่าแบบว่าป่วยหนักจังซี่นะก็มีแต่แบบว่าเป็นไข้
อ๋อ
เฮาก็กินยาแก้ปวดหายจังซี่ก็มันก็หายจังซี่นะ
ครับผม
หรือว่าบางทีเฮาอาจจะบ่ได้กินยาหรือมันบ่มียากินจังซี่เฮาก็ใช้ธรรมโอสถ
ครับ
ก็เฮาก็ฝึกสมาธิของเฮาเอา
ครับ
กำหนดเอาจังซี่นะ
ครับ
ครับ แล้ว มาอยู่แต่ละจุดแต่ละหม้องที่พระอาจารย์มาอยู่ช่วงแรกๆที่ยังบ่ทันได้ก่อสร้างอิหยังนี่ เคยเจอปาฏิหาริย์เจอหยังอยู่บ่ครับอยู่บริเวณตรงนี้
เจอปาฏิหาริย์เจอแบบแปลกๆเนาะ
แม่นครับแปลกๆ
ตั้งแต่มาอยู่ ก็สงบดีเด้บ่ค่อยได้เจออีหยังเด้ สำหรับพระเด้
อืม ครับ
บ่ค่อยได้เจอบ่ค่อยได้ แต่ว่าคันเจพูดมันก็สิมีอยู่ครั้งหนึ่งมาอยู่ใหม่ๆหั่นแต่ว่ามันก็บ่แม่นว่าเรื่องอีหยัง
ครับ
คือคืนนั้นก็ภาวนาเสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังสิเอนตัวนอน กำลังสิเอนตัวนอนจังซี่ล่ะ ก็บ่ฮู้ว่าช่วงขณะนั้นจักหลับหรือบ่หลับอันนี้นะ ปรากฏว่ามีร่างอย่างนึงมันมาทับอยู่หน้าอกของพระเนี่ย มาทับอยู่หน้าอกของพระพระก็ติงบ่ได้
อืม
พระก็ติงบ่ได้พระก็ติงบ่ได้ขยับบ่ได้ ที่นี่พระก็เลยกำหนดว่าพุทโธพุทโธพระก็เลยเป่าพระก็เลยกำหนดจิตเป่าสิ่งนั้นสิ่งนั้นก็กระเด็นออกไปเป็นแสงกลมๆกระเด็นออกไป
อืม
ที่มาอยู่นี่มีเรื่องนี่แหละเรื่องเดียว
ครับ
ที่พ่อ
ครับ ครับ
ครับแล้วสาเหตุที่เราได้สร้างผมเห็นอยู่ข้างหน้ามีพญางูสวงใหญ่นี่ พระอาจารย์ มีนิมิตหยังอยู่บ่ครับจั่งได้สร้าง
พญางูสวงใหญ่นี่ พระนี่ไปชัยภูมิมาพระไปธุดงค์แล้วก็ได้ไปพักอยู่สถานเจดีย์แห่งหนึ่งมันเป็นเจดีย์ร้างนะเป็นเจดีย์เก่าหลายพันปีแล้วล่ะ
ครับ ครับ
ที่นี่มันก็พังลงมันเป็นก้อนดินที่นี่ก่อนสิกลับเมื่อนั้นก็เลยสิขอ เอาก้อนดินกลับขึ้นมาแต่ว่าชาวบ้านหรืออย่างเงี้ยเพิ่นว่าบอกว่าห้ามเอาของที่นั่นไปเพิ่นบอกว่าสถานที่ตรงมันสิเป็นพญางูสวงใหญ่เฝ้าอยู่ผู้ใดเอาสมบัติหรือเอาหยังไปสิเป็นบ้าเป็นบอหรืออาจจะเสียชีวิตก็ได้ที่นี่พระก็เลยอธิษฐานจิตว่า
อืม
บอกสถานที่ตรงนั้นว่าพระสิเอาไปสร้างญี่ปุ่นให้ คันสิไปอยู่นำพระกลับไปแต่ว่าพระขออิฐไปก้อนนึง พระก็เลยเอามาไว้วัดพอมาไว้วัดเสร็จยามแลงมาก็ไม่ตกฝันเห็นงูใหญ่ลอยมาตัวใหญ่เลยเด้
ครับ
ตัวซ้ำรถ ปิกอัพเลย
ครับ
อ้าปากมาสิกินพระ พระในขณะนั้นพระในความฝันพระก็เลยว่า จังใดมันก็หนีบ่รอดอยู่แล้วพระก็เลยเสียสละตายก็คือตายเอ้าตายก็คือตายกินก็กิน เพราะว่าพระเสียสละจังซั่นล่ะงูกระทิงกับบ่ฮู้โผล่มาจากไส มาซนเอา
ครับ
งู
ตัวใหญ่นั่น
ตัวใหญ่นั่นน่ะ
ครับ
ครับ
กิ้งคุลุกก็หายไปเลย
อ๋อ
อืม
ตั้งแต่มื้อนั้นมาพระก็เลยมั่นใจว่าพระได้สร้างแน่นอน
ครับ
อธิษฐานจิตสร้างนะ
ครับ
ครับ
แล้วคราวนี้พระอาจารย์สร้างกระบวนการในการสร้างซึ่งผมเบิ่งแล้วน่าจะใช้ ทรัพย์ใช้เงินจำนวนบ่น้อยเลย
แม่นอยู่
มีที่มาที่ไปบ่ครับพระอาจารย์ได้สร้างได้อย่างใดครับ
ที่มาที่ไปก็คือเฮาอธิษฐานจิตสร้างมันบ่พอสร้างปุ๊บแล้วก็สิมีเหตุที่โยมต้องเข้ามาหาเฮาเฮาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเข้ามาสร้างแต่ว่าเพียงแต่ว่าเฮาก็บอกว่าพระเฮ็ดสร้างนั่นสร้างนี่นะโยมสิเป็นเจ้าภาพบ่มันก็เป็นเหตุให้กับจังหวะที่เพิ่นอยากสร้างพอดี
ครับ
ก็เลยตกลงสร้างกันกับญาติกับโยม
อ๋อก็คือไอ้ญาติโยมที่มาเป็นเจ้าภาพสร้างนี่คือด้วยศรัทธา
อ๋อครับ เพิ่นศรัทธาของเพิ่น
แม่นๆ
อื
เอง
ศรัทธาของเพิ่นเอง
บ่แม่นพระอาจารย์ไปรับ
ม
บ่
บริจาคไป
คือเพิ่นเข้ามาหาพระเลย
ขอ
ครับ
เข้ามากับพระก็มีเหตุต้องได้เว้าว่า
อืม
นี่อาตมาเฮ็ดตรงนี้ค้างอยู่เด้โยม
ครับ
โยมเคยเฮ็ดเคยสร้างบ่ตรงนี้ เพิ่นก็เอาคันซั่นหนูขอรับเป็นเจ้าภาพก็แล้วกัน
ครับ
จังซี่นะ
ครับ
นั่นล่ะ
คือจั่งปู่อือลือนี่นะครับปกติเพิ่นอยู่ทางบึงโขงหลงอยู่พู้นไอ้เราคือได้มาสร้างอยู่วัดเราครับ
ปู่อือลือนี่ ที่ได้สร้างจริงๆเนี่ย พระได้ไปอธิษฐานจิตพระได้กลับไปเยี่ยมโยมอยู่บ้านเกิดนั่นล่ะเพราะว่าบ้านพระก็อยู่บึงโขงหลงนะ
ครับ ครับ
เมื่อนั้นก็เลยมีโอกาสได้กลับไปบ้านก็เลยได้ไปอธิษฐานจิตนำองค์ปู่อือลือว่า ลูกตอนแรกว่าจะสร้างปู่ศรีโธอยู่หนองกลางน้ำบ่ได้สร้าง
ครับ
บัดนี้ก็เลยกลับไปอธิษฐานจิตนำปู่เพิ่นว่า คันซั่นลูกก็ขอสร้างปู่อือลือแทนก็แล้วกันลูกก็เป็นลูกหลานปู่อือลืออยู่นี่แหละแต่พัดพาด บ้านไปละโดนเติบแล้วที่นี่ก็อยากให้ปู่ตามไปซอยเฮ็ดซอยสร้างอยู่วัดแน่
ครับ
คันปู่สิซอยสร้างก็ให้ตามลูกไป
อืม ครับ
นั่นแหละก็กลับมาก็เลยมาอธิษฐานจิตสร้างเลย
อืม
สร้างปู่อือลือนั่น
ครับ
ก็มีเหตุ
เห็นมีแต่ลูกศิษย์ลูกหาอยู่ในวัดเป็นคนปั้น ตรงนี้นี่พระอาจารย์ได้แนวคิดมาแต่ไสครับคือได้พา ไอ้ลูกศิษย์ลูกหา ปั้น
อันนี้การปั้นนี่ก็ เกิดจาก แรงศรัทธากับญาติกับโยมที่เคยเฮ็ดร่วมกันมาแต่ โดนแล้วล่ะ
ครับ
โยมที่มาวัดหั้นนะ
ครับ
ที่นี่ก็เลยก็บ่มีผู้ใดเป็นหยังดอกก็เลย ในที่พาเนี่ยเคยเฮ็ดกับช่างเพิ่นที่จ้างช่างมาปั้นต่างหากพระก็เคยเรียนรู้กับเพิ่นเล็กๆน้อยๆหั้นนะพระก็เลยเรียนรู้เอาที่นี่พระก็เลยมา
ครับ อืม
สอนให้กับญาติกับโยมอีกทีหนึ่ง
อ๋อเหมือนกับว่าที่แรกนี่เราจ้างช่างมาเฮ็ดบัดเทื่อนี้เราก็เรียนรู้จากช่าง
จ้างช่าง เรียนรู้จากช่าง
แล้วก็มาพาลูกศิษย์ลูกหาปั้น
ปั้น
เพื่อที่จะให้ลูกศิษย์ลูกหานี่ได้ต่อยอด
ต่อยอด
เป็นการ
ได้เป็นช่างนำกัน
อ๋อได้เป็นช่างนำกัน
แม่น
เป็นกุศโลบายทางธรรม
กุศโลบาย
อันนี้ถือว่าเป็นการฝึกสมาธินำบ่ครับ
ถูก
ให้คนได้เฮ็ด
แม่นงานได้งานตัวนี้มันเป็นงานแบบว่างานละเอียดงานใจเย็นเด้
ครับ
อืม
มันเฮ็ด เกี่ยวกับปูนเกี่ยวหยังมันเสียมันแห้งปุ๊บปั๊บบ่ได้
ครับ
เฮ็ดเนี่ยมันต้องรอไปตา
ตามจังหวะครับผม
มเฮ็ด มันเป็นงานฝึก
ครับก็เลย
งานใจเย็นฝึกให้เจ้าของนี่ใจเย็นคันใจร้อนไปก่อนก็บ่ได้
ครับ
เพราะว่าปูนมันส่วนมันสิแห้ง
ครับ
นะก็เป็นการฝึกสมาธิไปในตัว
ฝึกสมาธิเป็นการกุศโลบายให้เฮ็ดธรรม
แม่น
ได้ศึกษาธรรมไปในตัวครับ
ครับ ก็เหมือนกับสิ่งปลูกสร้างต่างๆนี่เราสร้างไว้นี่คือจากแรงศรัทธาของพี่น้อง
ครับ
มาเป็นเจ้าภาพสร้าง
ถูก
ครับ
แล้วก็ส่วนหนึ่งคือเราสร้างไว้นี่เพื่อให้เป็นจุดดึงดูด
ถูกต้อง
ให้พี่น้องได้เข้ามาวัด
แม่น
เมื่อได้เข้ามาวัดแล้วบัดเทื่อนี้หลวงพ่อ จั่งใดครับบัดเทื่อมีพี่น้องเข้ามาในวัด
คือเฮาก็มีโอกาส ที่จะเอาหลักธรรมคำสอนให้กับญาติกับโยมได้
อ๋อ
ครับ
คันเฮาบ่เฮ็ด แบบนี้ ล่ะเฮาอยากมีแต่อยากให้โยมเข้ามาหาเฮามีแต่อยากให้โยมเข้ามาหาเฮาแต่ว่าโยมบ่เข้ามาหาเฮาล่ะเฮาสิสามารถที่จะเอา ธรรมะให้เขาได้บ่บ่ได้
อ๋อ
แต่การสร้างการหยังขึ้นมานี่มันก็เป็นกุศโลบายพร้อม
ครับ
ครับ
แล้วก็เป็นตามนิมิตพร้อมแล้วมันก็มาประกอบร่วมกัน
ครับ
เจตนาจริงๆเนี่ยคือเฮาอยากให้โยมเข้าวัด
อืม
ครับ
ครับ
แต่เฮาเฮ็ดจังใดที่นี่เฮาถึงจะสามารถให้โยมเข้าวัด เหมือนกับโยมที่เขาเจ้าไปขายยาขายหยังเนี่ยเขาเจ้าบ่ได้เอายาไปขายอย่างเดียวเด้เขาเจ้าสิมีกล่องเล็กๆน้อยๆเห็นบ่เขาจะไปวางกึบลงเขาจะบ่ได้ขายยาเลยเด้
ครับ
เขาจะเปิดงูออกมา
อืม
เพื่อที่จะให้โยมเนี่ยมาเบิ่งงู
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่จะเอาคือหยังคือขายยา
อื
ครับ
เฮ็ดจังไดล่ะโยมนี่สิมาเบิ่งงูได้แล้วเฮ็ดจังไดสิเอายามาขายอีกทีนึง
ม ครับ
ครับ
เป็นกุศโลบายทางธรรม
ถูกบัดที่นี้เฮาก็คือกันเฮาเฮ็ดจังไดโยมสิเข้ามาหาเฮา และเฮาสิได้เอาธรรมะให้กับญาติกับโยมได้
อ๋อนั่นคือแก่นแท้
คือแก่นแท้
ส่วนในร่างกายพญานาคกายนั่นกายนี่นี่คือเป็นส่วน
ส่วนประกอบ
ในกุศโลบายเป็นส่วนประกอบ
แม่น แม่น
เพื่อที่จะให้ญาติให้โยมนี่ที่เพิ่นมีความเชื่อในด้านใดนี่ได้เข้ามากราบสักการะขอพร
ถูก
แล้วทางพระอาจารย์ก็สิได้เติมธรรมะเข้าไป
เติมธรรมะเข้าไป
อ๋อสาธุ
คันเฮาบ่เฮ็ดแบบนี้ เฮาก็บ่สามารถที่จะเอาธรรมะนี่ให้กับญาติกับโยมได้
อืม
เพราะว่าบ่มีผู้ใดเข้ามาหาเฮาเด้
อ๋อ ส่วนเรื่องโชคเรื่องลาภนี่ก็แล้วแต่ผู้ใดมีดวงไป
ก็แล้วแต่บุญวาสนาของเพิ่น
ผู้ใดมักผู้ใดหยังก็เรื่องของเพิ่น
ก็แล้วแต่เพิ่นอันนั้น
พระอาจารย์นี่ก็คือแก่นแท้นี่คือได้ให้ศีลให้ธรรม
ให้ศีลให้ธรรม
อ๋อครับผม
คือมาแล้วมาหาพระจังซี่ก็ อย่างเช่นโยมคันโยมอยากมีความสุขความเจริญนี่ก็โยมตั้งมั่นอยู่ในผืนฐานของศีลห้าอย่างเช่นมันมีห้าข้อไม่โหดร้ายไม่มือไวไม่ใจเร็วไม่พูดปดไม่หมดสติห้าข้อนี่โยมเรียกเอาข้อใดข้อหนึ่งหรือสองข้อสามข้อตามแต่โยมสิเอาไปปฏิบัติเอา
ครับ ครับ
ห้ามกินเหล้าห้ามลักของเขาห้ามเว้าขี้ตั๋วห้ามฉ้อโกงของคนอื่น
อืม ครับ
ผิดลูกผิดเมียของคนอื่นเขาก็โยมก็ ลองไปปฏิบัติเบิ่งเด้อ
ครับ
ครับ
นั่นแหละเฮาก็ได้ให้ไป แล้วก็เยอะขึ้นมาอีกหน่อยนึงก็คันญาติโยมมีโอกาสเวลาว่างหรือเวลา
อ๋อ
ว่างโยมก็สวดมนต์ทำสมาธินำ
ครับอยู่ทางวัดเราก็มีกิจกรรมอยู่เรื่อยๆบ่ว่าสิเป็นสวดมนต์เย็นทำวัตรเช้า
ภาวนานำ มี ถูก
หรือว่าจัด
เฮ็ดอยู่ประจำ
ไอ้ โอ้จัดไอ้สวดมนต์
แม่น
ยามมื้อแลง
ก็เฮ็ดอยู่ประจำ
ครับ
กิจวัตร
อืม
โอ้สาธุครับที่ได้มากราบ
ครับผม มื้อนี้ถือว่าได้ฟังธรรมะ
ครับ ครับ
จากทางพระอาจารย์
ครับ
สาธุ
ถือว่ากระจ่างไปหลายเติบ
ครับ
สาธุ
ครับผู้บ่ได้เข้ามาก็บ่เข้าใจ
บ่เข้าใจ
ครับ
นี่คือกุศโลบายทางธรรม
ครับ
ถ้าหากว่าเราบ่สร้างสิ่งต่างๆไว้ตามยุคตามสมัย นะก็ลูกหลานก็บ่อยากเข้าวัด
ครับ
เมื่อลูกหลานเข้าวัดแล้วเราก็ได้เสริม หลักธรรมคำสั่งสอนเข้าไป
ถูก
อ้าวสาธุ
ครับสาธุครับ
สาธุ